วัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี นะคะ วันนี้นะคะกับช่องผู้สาวพระเครื่องนะคะ วันนี้ได้พระมาใหม่หนึ่งชุดนะคะพี่อ่าเหมามาหนึ่งชุดอ่าราคาหลักร้อยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สนใจองค์ไหนโทรมาได้เลยนะคะ พี่ช่องทางการติดต่อของเรายังเหมือนเดิมนะคะเบอร์โทรอ่าศูนย์หกสองเก้าสามหกเจ็ดแปดสองหนึ่งนะคะ ไลน์ ไอ ดี นะคะ วี ไอ ดับเบิลยู เก้าเก้าเก้า นะคะ ส่งฟรีทั่วไทยมีเก็บปลายทางให้ด้วยนะคะอ่าวันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ พี่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะพี่นะอ่ากดไลค์แจ้งอ่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ พี่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะอ่าเดี๋ยวองค์แรกนะคะ จะเป็นเหรียญนะคะ พี่เป็นเหรียญลายธงชาตินะคะ พี่ของหลวงพ่อเดิมนะคะ หลังจานอ่าอยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะคะ พี่นี่เลยนะคะ นี่เป็นอ่าหลังจานนะคะ พี่องค์นี้นะคะ นี่มีรอยจานชัดเจนเลยนะคะอ่าอยู่ในเลี่ยมเก่าๆโบราณคลาสสิกแบบนี้เลยนะคะ พี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะลายธงชาติอ่าเปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่สำหรับเหรียญนี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทถูกสุดๆแบ่งปันกันไปนะคะ พี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่รายการที่หนึ่งนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ พี่เป็นเหรียญลายธงชาตินะคะ พี่เลี่ยมเก่าโบราณคลาสสิกแบบนี้เลยนะคะ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่สำหรับรายการที่หนึ่งต่อไปนะคะ รายการที่สองนะคะ พี่จะเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะคะ พี่เป็นพระเนื้อดินเก่าอ่าเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะคะ พี่เนื้อดินเก่านะคะ นี่สภาพเนื้อดินหนึบหนับนะคะ พี่เม็ดแร่ใบมะขามนะคะอ่าเม็ดแร่ใบมะขามนี่ชัดเจนเลยนะพี่นะองค์นี้นะคะ เนื้อดินสภาพสวยเดิมๆเลยนะคะ พี่อ่าเนื้อดินเดิมๆเลยนะคะ พี่สำหรับอ่าลีลาเม็ดขนุนองค์นี้นะคะ เปิดราคาแบ่งปันนะพี่เอาไป หนึ่งพัน บาทนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ สวยเดิมเลยนะคะ พี่เป็นพระเนื้อดินเก่านะคะ องค์นี้นะคะ พี่ดูสภาพเนื้อดินเก่าๆหนึบๆหนับๆเลยนะพี่นะองค์นี้นะคะ เปิดราคาไว้นะคะสำหรับองค์ที่สองนะคะ พี่เอาไป หนึ่งพัน บาทนะคะ พี่รายการที่สองจะเป็นพระลีลาเนื้อดินเก่านะคะอ่าเป็นลีลาเม็ดขนุนนะคะ พี่เอาไป หนึ่งพัน บาทนะพี่นะองค์นี้นะคะ รายการที่สองต่อไปนะคะ รายการที่สามนะคะ จะเป็นเม็ดแตงนะคะ พี่ของหลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้อ่าเป็นเม็ดแตงเก่านะคะ พี่เป็นเหรียญกาไหล่ทองนะพี่นะสำหรับเหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญเม็ดแตงเก่านะคะ หลวงปู่ทวดหลังพิมพ์อ่าเป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะ องค์นี้นะคะ นี่สวยงามเดิมๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สามเปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะ พี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะ รายการที่สามนะคะอ่าเม็ดแตงหลวงปู่ทวดหลังพิมพ์นะคะ พี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะ พี่รายการที่สามต่อไปนะคะ รายการที่สี่นะคะ จะเป็นปิดตาแร่บางไผ่นะคะ องค์นี้นะคะเซียนนี่ อ่าสวยงามเลยนะคะพี่เซียนนี่อ่าสวยงามเลยนะคะพี่ปิดตาแร่บางไผ่องค์นี้นะคะสวยเดิมๆเลยนะพี่นะองค์นี้นะคะนี่เซียนเซียนนะคะสวยงามนะพี่นะองค์นี้นะคะเปิดราคาไว้ หนึ่งพันสองร้อย บาท เอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะพี่รายการที่สี่นะคะพี่เอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะพี่รายการที่สี่ อ่าปิดตาแร่บางไผ่นะคะพี่เอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะพี่รายการที่สี่นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่ห้านะคะพี่จะเป็นเหรียญนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะวัดสัตหีบ อ่าเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะคะกระไหลอ่าเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่านะคะพี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่านะคะนี่ อ่าเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่านะคะห่วงเชื่อมนะคะพี่เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบปีสองสี่เจ็ดสาม อ่าเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญสวยอ่าสภาพเดิมๆเลยนะคะพี่ใบหน้าใบตานะคะร่องรอยการปั๊มสวยงามเลยนะคะพี่องค์นี้นะคะรายการที่ห้านะคะพี่เปิดราคาไว้นะคะสำหรับองค์นี้เอาไปแปดร้อยบาท รายการที่ห้านะคะพี่เหรียญหลวงพ่ออีนะคะวัดสัตหีบนะคะปีสองสี่เจ็ดสาม เอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่ราคาแปดร้อยบาทนะคะราคาแบ่งปันนะคะต่อไปนะคะรายการที่หกนะคะพี่จะเป็นสมเด็จนะคะองค์นี้นะคะเป็นสมเด็จกุเก่านะคะ อ่าเป็นสมเด็จกุเก่านะคะพี่รงรักปิดทองนะคะนี่สี่องค์ติดกันแบบนี้เลยนะคะอยู่ในเลี่ยมนะคะพี่องค์นี้นะคะ อยู่ในเลี่ยมเก่านะคะพี่นี่เลยนะคะลงลงรักลงทองเก่านะคะองค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จ อ่ากุเก่านะคะองค์นี้นะคะสวยงามเลยนะพี่นะองค์นี้นะคะนี่ อ่าลงรักปิดทองนะคะพี่องค์นี้นะคะสวยงามอ่าอยู่ในเลี่ยมนะคะพี่อยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่องค์นี้นะคะ อ่าเป็นพระสมเด็จเก่านะคะลงรักปิดทองเก่านะพี่นะองค์นี้นะคะนี่อยู่ในเลี่ยมเก่าๆเดิมๆเลยนะคะองค์นี้เปิดราคาไว้นะคะพี่องค์นี้นะคะเอาไป หนึ่งพัน บาทนะคะพี่เป็นพระสมเด็จกุเก่า ลงรักลงทองนะคะพี่อยู่ในอ่าอยู่ในสี่องค์ติดกันแบบนี้นะคะอยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะคะพี่เปิดราคาไว้ หนึ่งพัน บาท ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะพี่สนใจองค์ไหนโทรมาได้เลยนะคะรายการที่หก เอาไป หนึ่งพัน บาทนะคะพี่รายการที่หกนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่เจ็ดนะคะพี่จะเป็นอ่าพระชัยนะคะพี่เป็นพระชัยหลวงปู่เอี่ยมนะคะองค์นี้นะคะเป็นพระชัยหลวงปู่เอี่ยม อ่าเนื้อสำริดนะคะพี่ก้นอุชานรงค์นะคะสภาพสวยเลยนะพี่นะองค์นี้นะคะ อ่าก้นอุชานรงค์นะพี่นะองค์นี้นะคะนี่ก้นอุชานรงค์ อ่า เป็นเนื้อสำริดเก่านะคะพี่เป็นพระชัยของหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่เปิดราคาไว้นะพี่นะองค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาท อ่าองค์นี้นะคะพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่พระชัยเนื้อสำริดนะคะของหลวงปู่เอี่ยมนะคะก้นอุชานรงค์เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่รายการที่เจ็ดนะคะพี่รายการที่เจ็ดนะคะต่อไปนะคะรายการที่แปดนะคะพี่จะเป็น อ่าองค์นี้นะคะจะเป็นหลวงพ่อปานนะคะพิมพ์ขี่ไก่หางพวงนะคะพี่อ่าพระชุดนี้นะคะได้มาได้มาใหม่นะคะพี่อ่าเหมามาใหม่นะคะสำหรับชุดนี้นะคะสวยมากนะพี่นะอ่าได้มาจากเฮีย อ่าได้มาใหม่อ่าได้มาใหม่เลยนะพี่นะพระชุดนี้นะคะพี่ อ่าเป็นหลวงพ่อปานนะคะพี่พิมพ์ขี่ไก่หาหางพวงนะคะอยู่ในเลี่ยมเก่านะคะพี่ อ่านี่เลยนะคะนี่ดูด้านหลังนะคะพี่ อ่าเป็นพระเนื้อดินเก่านะคะอยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะพี่นะหลวงพ่อปานขี่ไก่นะคะเปิดราคาไว้นะพี่ อ่าองค์นี้นะคะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่หลวงพ่อปานนะคะขี่ไก่หางพวงนะคะเปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะพี่สำหรับองค์นี้นะคะอยู่ในเลี่ยมโบราณเก่านะคะ อ่าเปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะพี่พ่อปานขี่ไก่นะคะรายการที่แปด ต่อไปนะคะรายการที่เก้านะคะจะเป็นเหรียญเสมานะคะของหลวงปู่ทิมนะคะโรงยาเก่า อ่าเป็นเหรียญเสมานะคะของหลวงปู่ทิมนะคะโรงยาเก่านะคะนี่ อ่ามีตัวทอชัดเจนนะคะพี่มีรอย อ่าร่องรอยการปั๊มนะคะสวยงามนะคะพี่สวยงามเลยนะคะคมชัดเลยนะคะอ่าสำหรับอ่าเหรียญนี้นะคะพี่เป็นเหรียญเสมานะคะของหลวงปู่ทิม ปีหนึ่งแปดนะคะพี่ลงยาสีเก่านะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะคะนี่ อ่าดูเส้นยันนะคะพี่คมชัดเลยนะคะเปิดราคาไว้นะคะสำหรับเหรียญนี้นะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่รายการที่เก้านะคะ อ่ารายการที่เก้านะคะพี่เหรียญเสมาหลวงปู่ทิมปีหนึ่งแปดนะคะ อ่าเปิดราคาไว้นะพี่นะเหรียญนี้นะคะพี่เอาไปแปดร้อยบาทรายการที่เก้านะคะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่รายการที่เก้านะคะ ต่อไปนะคะรายการที่สิบนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะบางกระพร้อมนะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่านะคะพี่ อ่าเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่านะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะคะปีสองสี่แปด ปีสองสี่แปดสี่นะคะพี่ปีสองสี่แปดสี่นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม อ่าเป็นเหรียญสวยนะคะพี่นี่เหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะคะเหรียญนี้นะคะสวยงาม สมบูรณ์คมชัดเลยนะคะเปิดราคาไว้นะพี่นะเหรียญนี้เอาไปแปดร้อยบาทนะคะ อ่ารายการที่สิบนะคะพี่เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม ต่อไปนะคะรายการที่สิบเอ็ดนะคะพี่จะเป็นเบี้ยแก้เก่านะคะของหลวงพ่อนุ่มวัดนางใน อ่าอยู่ในเลี่ยมโบราณสวยๆนะคะด้านหลังจะเขียนว่ามง สิบแปด เค นะคะพี่อยู่ในเลี่ยมเก่าๆสวยๆเลย อ่าเป็นเบี้ยแก้เก่านะคะพี่ของหลวงพ่อนุ่มนะคะวัดนางในนะคะสำหรับเบี้ยแก้ องค์นี้นะคะเปิดราคาไว้นะคะพี่เอาไปหนึ่งอ่า เอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่เบี้ยแก้เก่าหลวงพ่อนุ่มนะคะวัดนางในนะคะเปิดราคาแบ่งปันเอาไปแปดร้อยบาท อ่าเปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะพี่รายการที่สิบเอ็ดนะคะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะรายการที่สิบเอ็ด ต่อไปนะคะรายการที่สิบสองนะคะจะเป็นเหรียญชินราชนะคะหลังหนังสือสามแถวนะคะ อ่าเป็นเหรียญชินราชนะคะพี่เป็นเหรียญเก่าเหรียญเดิมๆเลยนะคะนี่อ่าสภาพใช้งานนะคะ อ่าเหรียญผ่านการใช้งานมานะคะพี่เป็นเหรียญหนังอ่าหลังหนังสือสามแถวนะคะเหรียญนี้นะคะพี่เปิดราคาไว้นะคะสำหรับเหรียญนี้ เอาไป หนึ่งพัน บาทนะคะพี่เหรียญชินราชนะคะนี่ อ่าเป็นเหรียญ เนื้อทองแดงเก่าเดิมๆนะคะพี่เปิดราคาไว้ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่เหรียญชินราชหลังหนังสือสามแถวแบบนี้ อ่าสภาพใช้งานนะคะพี่เอาไป หนึ่งพัน บาทนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะรายการที่สิบสอง ต่อไปนะคะรายการที่สิบสามนะคะพี่จะเป็นอ่า อันนี้จะเป็น อ่าเขาเรียกว่าท้าวเวสสุวรรณนะคะพี่เป็นหล่อโบราณท้าวเวสสุวรรณวัดสุทัศน์เจ้าขุนศรี อ่าเจ้าขุนศรีวัดสุทัศน์นะคะพี่ อ่าเป็นหล่อโบราณท้าวเวสสุวรรณเก่านะคะพี่องค์นี้นะคะนี่สวยๆเลยนะคะหล่อโบราณเก่าๆเดิมๆเปิดราคาไว้นะคะสำหรับองค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะสำหรับหล่อโบราณนะคะ อ่าท้าวเวสสุวรรณวัดสุทัศน์นะคะเจ้าขุนศรีนะคะเปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่รายการที่สิบสามนะคะพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาท อ่ารายการที่สิบสามนะคะพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ต่อไปนะคะรายการที่สิบสี่นะคะจะเป็นรูปหล่อเก่านะคะของหลวงพ่ออีนะคะพี่ อ่าเป็นรูปหล่อเก่านะคะพี่ของหลวงพ่ออีนะคะวัดสัตหีบนะคะเป็นรูปหล่อโบราณเก่า อ่าของหลวงพ่ออีนะคะวัดสัตหีบนะคะองค์นี้นะคะเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่อ่ารูปหล่อหลวงพ่ออีนะคะวัดสัตหีบ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่สำหรับองค์นี้นะคะรายการที่สิบสี่นะคะเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะอ่าสนใจองค์ไหนนะคะพี่โทรมาได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่สิบห้านะคะพี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะคะเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญ เนื้อทองแดงรมดำนะคะปีสองสี่แปดหกนะคะพี่เหรียญ หลวงพ่อแช่มนะคะวัดฉลองนะคะด้านหลังจะมีรอยยันนะคะนี่ อ่ายันสามแถวนะคะพี่ อ่าเส้นสายลายยันนะคะคมชัดเลยนะคะสำหรับอ่าเหรียญนี้นะคะพี่เหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะคะปีสองสี่แปดหก ปีอ่าเปิดราคาไว้นะพี่นะเหรียญนี้เอาไปแปดร้อยบาท รายการที่สิบห้านะคะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่รายการที่สิบห้านะคะอ่าเราส่งของให้ทุกวันนะคะพี่ส่งของให้ทุกวันแน่นอนนะคะรับองค์ไหนโทรมาได้เลยนะคะโทรสายด่วนสายตรงจะไวกว่านะคะ ต่อไปนะคะรายการที่สิบหกนะคะจะเป็นพระปิดตานะคะของหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ อ่าเป็นพระปิดตานะคะของหลวงปู่เอี่ยมนะคะไม่ตัดปีกข้างนะคะสำหรับองค์นี้นะพี่นะ นี่ด้านข้างนะคะมีปีกนะคะ อ่าติดอยู่นะพี่นะปิดตาปู่เอี่ยมนะคะวัดสะพานสูงเปิดราคาไว้นะพี่นะองค์นี้เอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่รายการที่สิบหก อ่ารายการที่สิบหกนะคะพี่เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะสำหรับองค์นี้นะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะปิดตาปู่เอี่ยม เอาไปแปดร้อยบาทนะคะต่อไปนะคะรายการที่สิบเจ็ดนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะปีศูนย์สามนะคะวัดเขา อ่าวัดเขาบันไดอิฐนะคะพี่เป็นเหรียญเลือดสมณศักดิ์นะคะของหลวงพ่อแดงนะคะเหรียญนี้นะคะพี่ เหรียญนี่สวยเดิมๆเลยนะคะพี่เหรียญขาวๆทึบๆแบบนี้เลยนะพี่นะเหรียญนี้นะคะนี่ อ่าพี่ดูเส้นสายลายยันนะคะสวยงามคมชัดเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้นะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่รายการที่สิบเจ็ดนะคะเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะเอาไปแปดร้อยบาทนะคะสำหรับเหรียญนี้นะพี่เอาไปแปดร้อยบาท อ่าถูกใจองค์ไหนนะคะพี่โทรมาได้เลยนะคะเอาไปแปดร้อยบาทนะคะรายการที่สิบเจ็ดนะคะต่อไปนะคะรายการที่สิบแปดนะคะจะเป็นพระสมเด็จเก่านะคะองค์นี้นะคะจะมีรอยคราบรัก อ่ามีรอยคราบรักเก่านะคะพี่เกศทะลุซุ้มเลยนะคะองค์นี้นะคะนี่มีรอยคราบรัก อ่าคราบรักดำๆนะคะติดอยู่นะคะเนื้อมวลสารนะคะสวยงาม อ่าเนื้อมวลสารนี่สวยงามเลยนะคะองค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จเก่า อ่าเนื้อสวยงามสมบูรณ์นะคะพี่องค์นี้นะคะเปิดราคาไว้แปดร้อยบาท รายการที่สิบแปดนะคะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่รายการที่สิบแปด อ่าเป็นพระสมเด็จเก่านะคะเปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะรายการที่สิบแปด ต่อไปนะคะรายการที่สิบเก้านะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่นะคะ อ่าปีสองสี่หกเก้านะคะพี่เหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่นะคะปีสองสี่หกเก้าเหรียญนี้จะเหรียญออกขาวๆทึบๆนะคะเหรียญนี้นะคะด้านหลังจะมีรอยยันนะคะพี่ อ่าด้านหลังจะมีรอยยันนะคะนี่ดูขอบข้างนะคะสวยงามสมบูรณ์นะคะใบหน้าใบตาติดชัด อ่านี่เลยนะคะปีสองสี่หกเก้านะคะเหรียญนี้นะคะเปิดราคาไว้นะพี่นะเหรียญนี้นะคะเอาไป อ่าเอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่รายการที่สิบเก้านะคะเหรียญหลวงปู่ขาวนะคะวัดหลักสี่ เอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่รายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปนะคะรายการที่ยี่สิบนะคะพี่จะเป็นเหรียญนะคะเป็นเหรียญหัวโตนะคะ อ่าเป็นเหรียญหัวโตนะคะของหลวงปู่ทวดนะคะพี่ อ่าเป็นเหรียญหัวโตนะคะพี่เอ้ยเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะพี่เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ของหลวงปู่ทวดหลังทิมนะคะปีศูนย์แปด อ่าเป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลเงินนะคะพี่เหรียญนี้นะคะนี่พี่ดูสภาพเหรียญนะคะเหรียญเก่าเก็บมากนะคะพี่สภาพเหรียญ อ่าเหรียญสภาพเก่าเก็บเลยนะคะพี่เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะปีศูนย์แปดเปิดราคาไว้นะพี่นะเหรียญนี้นะคะเปิดราคาไว้ แปดร้อยบาทนะคะพี่รายการที่ยี่สิบนะคะเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่ทวดหลังทิมนะคะเปิดราคาไว้แปดร้อยบาท รายการที่ยี่สิบนะคะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่รายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะพี่จะเป็นเหรียญรอห้านะคะอ่าเป็นเหรียญเก่านะคะพี่เหรียญรอห้านะคะเป็นเหรียญเก่าเป็นเหรียญกลมเหรียญเก่านะคะเหรียญรอห้านะคะนี่ ขาวๆทึบๆแบบนี้เลยนะคะพี่สำหรับเหรียญนี้นะคะนี่ดูขอบข้างนะคะอ่าดูด้านหลังนะคะพี่จะเป็นเหรียญเสด็จกลับจาก ยุโรปนะคะพี่เสด็จกลับ อ่าเป็นเหรียญที่เสด็จปะ พระราชดำเนินพระพาสยุโรปนะคะพี่ปีหนึ่งหนึ่งหกนะคะ อ่าเป็นเหรียญกลมเหรียญเก่านะคะพี่ของรอห้านะคะเปิดราคาไว้นะพี่องค์อ่าเหรียญนี้นะคะเอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาท เปิดราคาไว้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะพี่เหรียญรอห้านะคะเหรียญรัชกาลที่ห้านะคะเป็นเหรียญเก่านะคะพี่ อ่าเปิดราคาไว้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะพี่รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่ยี่สิบสองนะคะจะเป็นเสือนะคะของหลวงพ่อวงนะคะพี่ อ่ามีรอยยันนะคะชัดเจนนะคะพี่เสือหลวงพ่อวง อ่ามีรอยยันนะคะนี่รอบตัวเลยนะคะพี่เสือเป็นเสือเก่านะคะ อ่าของหลวงพ่อวงนะคะพี่เสือหลวงพ่อวงนะคะ เปิดราคาไว้นะพี่นะองค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาท เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เสือหลวงพ่อวงนะคะเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่องค์นี้นะคะรายการที่ยี่สิบสอง เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เสือหลวงพ่อวงนะคะเอาไปเจ็ดร้อยบาท ต่อไปนะคะรายการที่ยี่สิบสามนะคะจะเป็นพระสมเด็จอ่า เป็นพระสมเด็จอ่าลงรักปิดทองนะคะองค์นี้นะคะจะมีรอยคราบกุนะคะติดอยู่นะคะพี่อยู่ในเลี่ยมเก่า อ่าจะมีรอยคราบกุนะคะมีอยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณนะคะพี่นี่เลยนะคะเป็นพระสมเด็จลงรักปิดทองเก่านะคะองค์นี้นะคะด้านหลังนะคะจะมีรอยคราบรักเก่าๆนะคะพี่นี่ร่อนๆแบบนี้เลยนะคะเนื้อมวลสาร สวยงามชัดเจนเลยนะคะองค์นี้นะคะเปิดราคาไว้นะพี่ เอาไป แปดร้อยบาทนะคะ พี่รายการที่ยี่สิบสามนะคะ พระสมเด็จเอาไปแปดร้อยบาท อ่า อยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบสาม ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะ วัดพญาตนะคะ พี่ อ่า เป็นเหรียญสภาพเก่าเก็บนะคะ พี่เป็นเหรียญสภาพเก่าเก็บเลยนะคะ เหรียญนี้นะคะ นี่อยู่ในเลี่ยมเดิมๆโบราณแบบนี้นะพี่นะ อ่า อยู่ในเลี่ยมเดิมๆโบราณแบบนี้เลยนะคะ พี่เหรียญหลวงพ่อกั่นวัดพญาตนะคะ นี่พี่ดูสภาพเหรียญนะคะ เหรียญเก่าเดิมเลยนะคะ พี่เหรียญเก่าเก็บเลยนะคะ เปิดราคาไว้นะคะสำหรับ อ่า เหรียญนี้นะคะ พี่เปิดราคาไว้เก้าร้อยบาทนะคะ เหรียญหลวงพ่อกั่น รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ พี่เอาไปเก้าร้อยบาทนะคะ พี่รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ อ่า ชอบถูกใจองค์ไหนนะคะ พี่โทรมาได้เลยนะคะ เอาไปเก้าร้อยบาท ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ จะเป็นพระปิดตานะคะ ของหลวงปู่ยิ้ม อันนี้จะลงรักเก่านะคะ พี่ อ่า มีรอยคราบรักดำๆติดอยู่นะคะ พี่ปิดตาปู่ยิ้ม อ่า องค์นี้นะคะ สวยเดิมเก่าๆเลยนะคะ เนื้อเก่าๆ เนื้อปุๆแบบนี้เลยนะคะ พี่นี่ อ่า มีรอยคราบรักเก่าๆนะคะ เปิดราคาไว้นะพี่นะ องค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาท เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่ปิดตาปู่ยิ้มนะคะ พี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ชอบถูกใจองค์ไหนนะคะ พี่โทรสายด่วนสายตรงจะไวกว่านะคะ พี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ วัดคงคาราม เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่านะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะ พี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่านี่เป็นเหรียญ อ่า หลวงพ่อฉุยนะคะ วัดคงคารามนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าสภาพสวยนะพี่นะ อ่า เหรียญนี้นี่สวยเดิมเลยนะคะ นี่เป็นยัน อ่า อ่า เป็นยันกระบองไขว้นะคะ พี่ อ่า เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะคะ เปิดราคาไว้นะคะสำหรับ อ่า องค์นี้นะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบหก อ่า รายการที่ยี่สิบหกนะคะ พี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะ พี่รายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ จะเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่านะคะ ไม่ทราบที่นะคะพี่ อ่า เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่านะคะ ไม่ทราบที่นะคะ อ่า เหรียญนี้นะคะ นี่เหรียญเดิมๆเลยนะคะ เหรียญนี้นะคะ อ่า เหรียญสวยเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่านะคะ ไม่ทราบที่นะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะ พี่เอาไปเจ็ดร้อยบาท เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะ สนใจถูกใจองค์ไหนนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ พี่ ไลน์ ไอ ดี ของเราตามที่อยู่ด้านล่างนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ พี่จะเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่านะคะ ของหลวงปู่สุขวัดป่าโคงมะขามเฒ่า อ่าเหรียญปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะคะเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่านะคะหรือตัดชิดหล่อโบราณเก่านะพี่ เปิดราคาไว้นะพี่นะองค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เหรียญหล่อโบราณเก่านะคะหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่า เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่รายการที่ยี่สิบแปดนะคะพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะสำหรับองค์นี้นะพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาท ต่อไปนะคะรายการที่ยี่สิบเก้านะคะพี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ อ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ปีสองสี่แปดสองนะคะสำหรับเหรียญนี้นะพี่เป็นเหรียญรูปไข่นะคะพี่หลวงพ่อเดิมนะคะปีสองสี่แปดสองนะคะเป็นเหรียญกระไหล่ทองนะพี่ดูด้านหลังนะคะ รอยร่องรอยการปั๊มนะคะสวยงามเลยนะคะพี่เหรียญนี้นะคะเปิดราคาไว้นะคะสำหรับเหรียญนี้เอาไปแปดร้อยบาท เอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะเป็นเหรียญรูปไข่นะคะกระไหล่ทอง เอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปนะคะรายการที่สามสิบนะคะจะเป็นพระสมเด็จเก่านะคะพี่จะมีรอยคราบกุ อ่าคราบรักนะคะติดอยู่นะคะพี่องค์นี้นะคะนี่ อ่าเป็นพระสมเด็จเก่านะคะองค์นี้นะคะสวยงามนะคะเนื้อแก่งเก่าสวยสมบูรณ์เลยนะพี่นะองค์นี้นะคะ อ่าเปิดราคาไว้นะพี่องค์นี้เอาไปแปดร้อยบาท อ่ารายการที่สามสิบนะคะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะรายการที่สามสิบ อ่าเป็นพระสมเด็จเก่านะคะองค์นี้เอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่รายการที่สามสิบนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะพี่จะเป็นเหรียญหัวโตนะคะอ่าเป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะปีสองพันห้าร้อยนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหล่ทองนะคะ อ่าเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญที่สวยเก่าเดิมๆเลยนะคะพี่เหรียญนี้นะคะนี่ อ่าพี่ดูร่องรอยนะคะร่องรอยค่าเปลี่ยนนะคะสวยงามนะคะอ่าการพงการพิมพ์นะคะนี่ อ่าสวยงามสมบูรณ์เลยนะคะพี่เปิดราคาไว้นะคะสำหรับเหรียญนี้เอาไปแปดร้อยบาท รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่รายการที่สามสิบเอ็ด ต่อไปนะคะรายการที่สามสิบสองนะคะจะเป็น พระชัยหัวไม้ขีดนะคะพี่เป็นพระชัยหล่อโบราณเก่านะคะหัวไม้ขีดนะคะองค์นี้นะคะพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทนี่ดูใต้ฐานนะคะจะมีรอยยันนะคะพี่ อ่าใต้ก้นนะคะจะมีรอยยันนะคะพี่ใต้ก้นจะมีรอยยันนะคะเป็นพระชัยหัวไม้ขีดนะคะพี่ อ่าเป็นพระหล่อโบราณเก่านะคะองค์นี้นะคะนี่เดิมๆเลย เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่รายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่สามสิบสามนะคะจะเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อจาดวัดบางกระเปานะคะปีสองสี่แปดสี่ อ่าเป็นเหรียญกลมเหรียญเก่านะคะพี่ของหลวงพ่อจาดนะคะวัดบางกระเปานะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทองนะพี่นะ อ่าด้านหลังจะเป็นกลีบบัวมีพระปิดตานะคะเขียนจอเจริญลาภนะคะพี่ อ่าด้านหลังจะมีอ่าเป็นพระปิดตานะคะเขียนว่าจอเจริญลาภเปิดราคาไว้นะพี่นะอ่าเหรียญนี้นะคะพี่เอาไป แปดร้อยบาทพอนะพี่นะเอาไปแปดร้อยบาท อ่าเป็นเหรียญสภาพสวยเดิมๆเลยนะคะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะรายการที่ สามสิบสาม ต่อไปนะคะรายการที่สามสิบสี่นะคะพี่ อ่าจะเป็น อ่าอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพุ่มวัดบางโคนะคะพี่เป็นเหรียญกะไหลทองนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อพุ่มวัดบางโคนะคะเหรียญนี้นะคะ อ่าเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญสภาพสวยนะคะเหรียญเนื้อกระไหลทองนะคะพี่อ่าเหรียญหลวงพ่อพุ่มวัดบางโคนะคะเปิดราคาไว้แปดร้อยบาท รายการที่สามสิบสี่นะคะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่รายการที่สามสิบสี่นะคะเหรียญหลวงพ่อพุ่มวัดบางโคนะคะ อ่าขอชมรูปภาพเพิ่มเติมนะทักไลน์มาได้เลยนะคะพี่โทรสายด่วนสายตรงจะไวกว่านะคะ ต่อไปนะคะรายการที่สามสิบห้านะคะจะเป็นพระสมเด็จเก่านะคะพี่องค์นี้นะคะ อ่าจะมีรอยคราบกุนะคะพี่ติดอยู่นะคะพี่องค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จเก่ามีรอยคราบรักเก่านะคะ อ่าเปิดราคาไว้นะพี่องค์นี้เอาไปแปดร้อยบาท อ่าเป็นพระสมเด็จเก่านะคะนี่สวยสมบูรณ์เลยนะพี่นะองค์นี้นะคะนี่สภาพสวยสมบูรณ์เลย อ่าเปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะพี่รายการที่สามสิบห้านะคะ เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะพี่รายการที่สามสิบห้า ต่อไปนะคะรายการที่สามสิบหกนะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่วัดประดู่ฉิมพีนะคะ อ่าเป็นเหรียญปีหนึ่งเจ็ดนะคะพี่เป็นเหรียญปีหนึ่งเจ็ด อยู่ในเลี่ยมเดิมๆนะคะพี่อยู่ในเลี่ยมเดิมๆเลยนะคะนี่ อ่าเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะอยู่ในเลี่ยมเดิมๆเก่าๆแบบนี้นะพี่นะอ่าเหรียญสภาพสวยคมชัดเลยนะคะเปิดราคาไว้แปดร้อยบาท เอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่รายการที่สามสิบหกนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะพี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะคะพี่ อ่าพระครูพิบูลคณารักษ์นะคะนี่หรือหลวง อ่าหรือหลวงพ่อดิ่งนะคะพี่วัดบางวัวนะคะฉะเชิงเทรา อ่าเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่านะคะนี่ด้านหลังเขียนว่าปีสองสี่แปดหนึ่งนะคะพี่ อ่าเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่านะคะพี่เปิดราคาไว้แปดร้อยบาท อ่ารายการที่สามสิบเจ็ดนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อดิ่งนะคะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะพี่เบอร์ไลน์ก็ บี บี ไอ ดับเบิลยู เก้าเก้าเก้า นะคะหรือกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะพี่ ต่อไปนะคะรายการที่สามสิบแปดนะคะจะเป็นพระกุวัดสามปื้มนะคะพี่รงรักปิดทองนะคะองค์นี้ อ่าสวยงามเลยนะคะพี่สวยงามเลยนะคะนี่มีรอยคราบรักอ่าร่อนๆแบบนี้เลยนะคะองค์นี้นะคะนี่เนื้อมวลสารนะคะสวยงามมีรอยคราบกุ ติดอยู่นะพี่นะตามองค์พระเลยนะคะพี่เนื้อเก่าสวยเลยเปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะพี่รายการที่สามสิบแปด อ่าเอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่พระกุวัดสามปื้มนะคะเอาไปแปดร้อยบาทนะคะต่อไปนะคะรายการที่สามสิบเก้านะคะจะเป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะคะพี่ปีสองพันห้าร้อยอยู่ในกล่องเดิมๆนะคะองค์นี้ อยู่ในกล่องเดิมเลยนะคะด้านหลังจะมีรอยปั๊มตานะคะพี่มีรอยคราบกุ อ่าคราบเน่าๆนะคะติดอยู่นะพี่นะองค์นี้นะคะนี่เป็นพระสมเด็จเก่านะคะเนื้อมวลสาร สวยงามสมบูรณ์เลยนะคะองค์นี้นะคะด้านหลังจะมีรอยปั๊มตานะคะพี่นี่เลยนะคะ อ่าสมเด็จบางขุนพรหมนะคะปีสองพันห้าร้อยนะคะพร้อมกล่องเดิมนะคะเปิดราคาไว้เก้าร้อยบาท เอาไปเก้าร้อยบาทนะพี่นะองค์นี้เอาไปเก้าร้อยบาทนะคะพี่รายการที่สามสิบเก้านะคะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะมีมาเพียงเท่านี้นะคะพี่ชอบถูกใจองค์ไหนนะคะโทรมาได้เลยนะคะช่องทางการติดต่อของเรายังเหมือนเดิมนะคะ อ่าช่องทางการติดต่อของเรายังเหมือนเดิมนะคะพี่สแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนได้เลยนะคะ อ่าขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนเลยนะคะที่เข้ามาชมจนจบนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ